Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่ความเคลื่อนไหวกิจกรรมโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ 3 ในช่วง Hotline บันเทิงค่ะ
สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited True ต่อยอดโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ 3 หลังจาก 2 ปีแรกโครงการได้รับการตอบรับจากเยาวชนเป็นอย่างดีสำหรับปีนี้ก็ได้มีการเปิดตัวเยาวชนทั้ง 12 คนที่ผ่านการคัดเลือกร่วมโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมซึ่งมาจากทั่วประเทศที่สำคัญปีนี้จะมีการนำเสนอรายการธรรมะรูปแบบเรียลิตี้ตามติดชีวิตบรรพชาของสามเณรตลอด 4 สัปดาห์เต็มเริ่มสัญจรครั้งแรกที่ภาคเหนือณศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายโดยได้รับความเมตตาจากพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีให้เกียรติมาเป็นพระอาจารย์ใหญ่พร้อมคณะพระวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาให้ความรู้ทางธรรมให้กับเหล่าสามเณรระหว่างวันที่ 18 เมษายนถึง 18 พฤษภาคม 2557 ในงานก็มีทั้งพี่ก้องสหรัฐเจ้าของบทเพลงสามเณรปลูกปัญญาธรรมและนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องก้าวจิรายุมาร่วมพูดคุยถึงโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมกันด้วยซึ่งน้องก้าวของเราก็จะไปร่วมศึกษาธรรมะไปกับเหล่าสามเณรด้วยค่ะ
เป็นเกียรติจริงๆที่ได้มา ที่นี่วันนี้แล้วก็ได้เดี๋ยวจะได้ไปให้กำลังใจน้องๆเขาด้วยนะครับในตอนที่เขาไป บวชบรรพชากันที่เชียงรายอะครับบอกเลยว่าคือมันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ง่ายอาจจะต้องถือศีลมันก็เป็นเรื่องที่แบบ สำหรับเด็กๆนะฮะมันต้องแบบว่าอดข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่น้องๆเขาไม่เคยทำแต่ก็ผมเชื่อได้เลยว่า หลังจากที่ผ่านการบวชเป็นสามเณรมาเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงน้องๆจะรู้ตัวเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับคือ ผมเห็นหลายๆคนที่แบบไปบวชมาอย่างเงี้ยครับกลับมาเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้นอะไรเงี้ยครับในการทำสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะฮะอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ขอให้น้องๆมีความสุขแล้วก็ ตั้งใจกับการบวชเป็นสามเณรในครั้งนี้นะครับ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับชายไทยที่มีอายุตั้งแต่ 21 ปีขึ้นไป ถึงเวลาที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกิน เพื่อเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2557 ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีดารานักแสดงมาเปิดใจถึงความรู้สึกที่ผ่านมากับการเป็นทหารกองเกินค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited ใกล้จะปลดประจำการในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะสำหรับพลทหารปองพลจามิกร หรือน้องพัตเตอร์ น้องชายสุดที่รักของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร หลังจากที่ได้สมัครเป็นทหารเมื่อต้นปีที่แล้ว และใช้ชีวิตการฝึกทหารอากาศมานานเกือบ1ปีเต็ม ล่าสุดหนุ่มพัตเตอร์ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมแถลงข่าวการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี 2557 ในฐานะพรีเซนเตอร์เชิญชวนชายไทยสมัครเป็นทหารเกณฑ์รับใช้ชาติโดยมีคุณแม่หน่อยมาร่วมให้กำลังใจในงานนี้ด้วย พร้อมกับเชิญชวนชายไทยที่มีอายุ 21 ปีเข้ารับการตรวจเลือก ที่จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 1-12 เมษายนนี้ด้วยค่ะ
ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ อย่างหนึ่งคือ ยกตัวอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยคนจะคิดว่าเฮ้ย แบบว่าเป็นลูกคุณหนูอยู่สบายอะไรเงี้ยเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยแล้ว คุณจะทนได้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่าผมบอกได้แล้วว่าผมทนได้ครับ แล้วผมผ่านมาได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือถ้าคนอื่นที่ยังไม่ได้ผ่านตรงนี้ไปเนี่ยก็ลองเข้ามาสัมผัสดูครับมันไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดแน่นอนครับ
ก็มีความนิ่งขึ้นนะคะ รู้จักคิดขึ้นแล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เพราะด้วยความที่ตัวเองได้ไปอยู่รวมกับเพื่อนจากหลายที่หลายทางมากมาเรื่องเล่าของเขาจากข้างในกับเพื่อนๆหรือกับครูฝึกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แม่คิดว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีอ่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศงานบางกอก International Motor Show 2014 ครั้งที่ 35 กันค่ะ
Sport Hotline ช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศงานบางกอก International Motor Show 2014 ครั้งที่ 35 กันค่ะ งานแสดงยนตรกรรมที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ที่ Challenger เมืองทองธานีกันค่ะ ซึ่งปีนี้มาในคอนเซปต์ Beauty in the Drive ยานยนต์สะกดใจ โดยบริษัทกรังปี International จำกัดได้จัดขึ้นค่ะโดยในพิธีเปิดก็ได้รับเกียรติจากดร.ปราจินเอี่ยมลำเนา ประธานจัดงานบางกอก International Motor Show 2014 พร้อมด้วยนายจาตุรนต์โกมลมิตร รองประธานจัดงานและตัวแทนจากผู้บริหารค่ายรถชั้นนำทั่วโลก โดยภายในงานจะได้พบกับนวัตกรรมยานยนต์จากทุกค่ายทั่วโลก ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์รวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งรถต่างๆ ค่ะ อาทิค่ายรถยนต์โตโยต้า โดยมีนายวิเชียร เอมประเสริฐสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานเปิดบูธนำเสนอนวัตกรรมยานยนต์ล้ำสมัยแห่งอนาคตและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมยานยนต์ต้นแบบ ภายใต้แนวคิด Vibrance of Happiness ซึ่งนำ FV2 ยานยนต์แห่งอนาคตที่สะท้อนหลักการของ Toyota Fun to Drive หรือสนุกในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งนำเสนอรถยนต์โตโยต้ารุ่นใหม่ล่าสุดมาให้สัมผัสอย่างใกล้ชิดทุกรุ่นค่ะ ส่วนทางด้านค่ายรถยนต์ Lexus โดยมีนายวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดบูธนำเสนอภายใต้แนวคิด L Fitness ที่แสดงถึงยนตรกรรมอันล้ำสมัย นำรถซีดานไฮบริดสุดหรู Lexus ES 300h รูปลักษณ์ที่โดดเด่นสง่างามล้ำสมัยแฝงไปด้วยความสปอร์ตเร้าใจ ที่ขับเคลื่อนด้วยการผสานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ไร้ซึ่งมลภาวะทางเสียงและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกเติมความสุขกับรถยนต์คุณภาพในงานบางกอก International Motor Show 2014 ครั้งที่ 35 กันได้ที่ Challenger Impact เมืองทองธานี จะจัดไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนนี้ค่ะ
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:35 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand. ทุกข่าวคือความจริง